วัสดีค่ะ กลับมาพบกับบรรยากาศสดชื่น ที่บ้านกันอีกตามเคยนะคะ จะบอกว่าวันหยุดเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้ทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัว วันนี้นะคะก็หลังจากทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็เตรียมมาทำอาหารเที่ยงกันต่อนะคะ จะบอกว่าช่วงฝนตกแบบนี้นะคะ หลังฝนตกแล้วอากาศดีมากๆเลยนะคะ มีแดดรำไรแดดไม่จัดนะคะ ดูสิคะ หลังบ้านมีวัวเดินผ่านในทุ่งหญ้าด้วย เป็นบรรยากาศที่มองแล้วสวยแล้วก็สบายตามากๆเลยนะคะ บางครั้งนะคะชีวิตคนเราก็ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่าความสุขในทุกๆวันนะคะ เรามีความสุขมากๆจากความคิดของเรา ไม่จำเป็นจะต้องสุขในแบบที่คนอื่นอยากให้เป็น ขอแค่เรามีความสุขในทุกๆวัน ภูมิใจในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็น แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขมากๆแล้วค่ะ